สวัสดีค่ะ พี่น้องมาค่ะ มาฮอดเฮือนแล้ว มื้อนี้ไปตั้งแต่เช้า ไปเก็บเห็ดพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งข่ามบ้านเฮาก็เนาะ เขาฮ้องเห็ดเผิ้งแม่มด เห็นเมื่อวานนี้ล่ะ เมื่อวานนี้บ่กล้าเก็บเอา เพราะเขาจอด เขาพักในรถเขากินข้าวอยู่ ก็เลยเหลียวเห็นเขา ก็มื้อเช้านี้ก็เลยไปแต่เช้าค่ะ มาค่ะ มาดูนะคะ ว่าได้กี่ดอก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 มันกำลังออกอันนะ ตุมูตุมูพี่น้อง เอาสิให้เบิ่งค่ะ นี่ ก็ได้ 14 ดอก ก็สิบ่ได้เอ็ดกินดอก ก็สิเสิร์ฟตะกร้า ต้มเนาะ ต้มแล้วก็เสิร์ฟช่องแข็งไว้ แต่ว่าเห็ดอันนี้น่ะ ตีนมันน่ะ มันแมงจะกินน่ะนะพี่น้อง ก็ตัดถิ่มซะ เป็นแบบว่าแมงจะกิน แมงกินเลิก เหลือแต่ใบ ก็บ่เป็นหยัง ไปมื้อเช้านี่ล่ะ เขาก็มาทำงานแล้วล่ะ แต่บ่ฮู้ว่าเขาเห็นบ่เห็น ก็เอ็ดเว้า เอ็ดถ่ายวิดีโอเอาหั้นนะ เยอะอายๆ เขา เขาก็บ่จอดดอก เมืองนี้เขาบ่จอดดอก เขาบ่มีเจ้าของ เขาบ่ได้ไปเอาในเฮือนเขานะ ในหน้าโรงงานเขา ในนู้น ก็คือบ้านเฮาคือเห็ดเผิ้งหยังคันเว้าน่ะ เห็ดเผิ้งอัน คล้ายๆ เห็ดเผิ้งขมนั่นแหละ เขาว่ามันจะขมสักหน่อย แต่เฮาบ่ได้ขมดอก เฮาบ่ได้แกงเลย เฮามีแต่ต้มเลย เฮาบ่ได้แกงสดอะนะ ต้มแล้วก็ไปเสิร์ฟช่องแข็งไว้ เดี๋ยวหน่อยก็เห็ดเผิ้งข่ามแหละ ตัดแล้วมันก็ออกเป็นสีนี้เนาะ หน่อย ซูนมันก็เป็นสีนี้แหละพี่น้อง แต่อันอยู่ในนี้เขาฮ้องอันเห็ดเผิ้งแม่มด แม่มดมันเสกได้หั้นนะ ประมาณนั้น นั่นละ พอดีเลิกงานมาก็อันนั้นเสีย ก็เอ็ดเสีย เวลามันหลายหั้นนะ ปั่นจักรยานมาฮอดเฮือนกะ ฮอดเท่าเลอ ฮอดประมาณอัน จักนาที 15 นาทีเนี่ยมั้ง เลิกงานบ่าย 3 เนาะ ก็ฮอดเฮือนกะ เก็บรถเก็บเพอ แล้วมาเบิ่งนาฬิกากะ ประมาณนั้นแหละ 20 นาทีนั่นแหละเนาะ บางอันก็บ่ได้อันกินหลายดอก เขาก็อันไปล้างน้ำก่อน ล้างน้ำร้อนก่อนหั้นนะ ล้างน้ำเรือซิงค์นี่แหละ มันร้อน มันโหละ มันหยัง แล้วจั่งอันนั้น ตีนก็ได้เป็นอันนี้แหละพี่น้อง ตีนมันแมงกินเนาะ มันจุดินโพด เหลือแต่ใบมันบ่เป็นหยัง ไว้แกงใส่หน่อมงหน่อไม้เนาะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้อง ไปตั้งแต่เช้าก็ปั่นจักรยานไปกะเป็นมืดๆ อยู่ อันไทยสั่งซื้อไฟฉายในอินเทอร์เน็ตมาเฮ้อผัด พอเขามาอันฮอดเฮือนแล้วผัด บ่แม่นไฟ เป็นคือไฟฉายสิ เป็นไฟท้ายรถ นั่นล่ะ เพิ่นว่าบ่แม่นสั่งถืกอยู่ แต่เขาเอามาเฮ้อผิด เพิ่นว่า หรือเขาบ่มีในอันสต็อกเขาบ่ เขาเลยเอามาเฮ้อเพิ่นหั้นนะ ได้แต่เบอร์มันพี่น้อง ดอกเป็นตาออนซอนเด้ ตุมูตุมู ถ้าเห็ดเผิ้งหวานมันก็เป็นอันนี้ล่ะ ดอกเยอะส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานก็เยอะแบบนี้ล่ะ แต่ว่าเยอะแบบนี้กะ ตีนมันสิแน่นหั้นนะ อันนี้มันขึ้นตามเชื้อมันน่ะนะ มันขึ้นตามอัน มันเคยออกมองเลยมันก็สิออกใต้ต้นไม้เยอะออกโลดพี่น้อง นั่นแหละ แต่ก็สิต้มล่ะ ต้มไว้ หรือสิแกงกินสิบ่มื้อนี้ แกงสูตรน้ำกินสิบ่ เสิร์ฟหน่อมะละหั้นนะ เบอร์มะละเฮาก็ออกแล้ว ออกหลายแล้ว ผักอีตู่ก็เริ่มอันนั้นแล้ว ผักอีตู่ก็ซื้ออันต้นมาแต่ มันมาแต่ร้านไทยพู้น แล้วล่ะมาแช่น้ำ เพื่อหามันออก แช่ก็แช่เลือกโคตรหั้นนะ เพื่อหามันออก เป็นเน่าๆ <laughs> เป็นเน่าๆ ก็ตัดทิ้มเนาะ ดูสิแกงกินเสียบ่มื้อนี้เนาะ พอตัดอันนั้นออกแล้วมันก็ได้แค่นี้ ตีนมันน่ะพี่น้องนะ มันสิเป็นแมง แต่ถ้าบ่อันนั้นปานใดดอก กินบ่ได้ก็บ่ต้องกินเนาะ เห็ดเยอะแยะ ตัวนี้งามอยู่ หรือว่าสิอัน หน่อยพี่น้อง ได้ส่ำนี้ละหน่อย ซ่อมแล้วเนาะ ก็ตัวนี้ล่ะคือไข่กว่าหมู่ ก็สิแกงกินซะบ่มื้อแลงนี่เหรอ เบิ่งเศษตีนก็ได้ <laughs> ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ ก็เว้ามามอยกันนั่นแหละ อย่าซีเรียสเด้อจ้ะ เบิ่งสิตัดอันนี้มันเสีย ตัดอัน บัดไปล้างมันจั่งสบายนะนะ ยังเสียงแมวบ่ย่างลงมาเสียงตอกตอกตอก เสียงแมวแม่นบ่ หรือเสียงหยัง บ่แม่นยายอีฟมาหลอกข้อยบ่ <laughs> เออย่า บ่พื้นเว้าเหยาะซื่อๆ โอ้ แมว แมวหนูมาแล้ว เว้าหยอกซื่อๆ ดอก ย่าข้อยลำบ่มาดอก ลาวไปขึ้นสวรรค์แล้ว เป็นแน่นๆ ใส่คักได้พี่น้อง ดูสิแกงซะว่าเด็ดออกสตีนมันบ่มักปานใด แกงใส่ยอดมะระกินเนาะ เอ้า แกงนี่ล่ะ แกงตะเบอมันนี่ล่ะ เอ้า เดี๋ยวเห็ด เฮาก็ฮ้องเห็ดเผิ้งคามน่ะเนาะพี่น้องเนาะ พออันเฮาตัดแล้วมันเป็นสีเผิ้งคามน่ะนะ แม่นเนาะ แกง เออ แม่นละ แกงใส่ยอดมะระมื้อแลง เอ้ย ตัวนี้ก็ อันนี้น่ะเจ้าของได้เหยียบ มันมืดพร้อมน่ะนะ มันทั้งมันมืด ทั้งย้านคนเห็น <laughs> ทั้งย้านคนเห็นอีก แกงสูตรน้ำก็ได้เนาะ ไปทำงานก็สิเอาผัดเหลือนั่นละจ้ะ เออ โอเคอ่ะ แม่นละ แม่นละ อันบ้านเฮาเห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งเนาะ ที่เขาบอกอัน เห็ดตับเต่าบ่ เออ เยอะคือประมาณนั้นล่ะ คือเห็ดตับเต่านั่นแหละ มองมันเคยออกมันก็ออก เออ แม่น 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 ว่าถูกแล้ว เห็ดตับเต่า เยอะคือเห็ดตับเต่านั่นแหละ นั่นแหละ ว่าสิไปเก็บมะระสู่สวน ใบมะระอยู่สวน บ่แม่นมะระดอก ใบมะระ ผักอีตู่ก็พอดีป่ง สองสามยอดนี่แหละ ก็สิมาแกงเนาะพี่น้อง เพราะอันนั้น แกงพอได้สูตรน้ำ นี่ค่ะ พอดี พอดีแกง แกงหมดนี่แหละ กระเทินน่ะนะ แกงหมดนี่แหละ พอดีกินมื้ออื่นเช้าก่อนไปทำงานนี้เนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะ เลยไปเลยก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะ อย่าผิดเดเรียกกันเด้อค่ะ เดินไปเรื่อยก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ